สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน map The Dropper อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาตะลุยดูว่ามันมีอะไรบ้างงูนูบ อือเฮ้ยโอ้ นึกว่าจะง่าย เออง่ายละ เฮ้ยโอ้ มีเจ้านูบโผล่มา อ่ะได้ละได้ละได้ละ เงินหืม โอ้ โห เออ เกือบโดน จะโคก เอาโดนไม่ได้ จะโคกหน้าร้อน โดนกำแพงไม่ได้ โอ้โห โหดเลย ได้ไหมได้ไหมได้เรียบร้อย เรียบร้อยอึ๊บ นี่มันแพนซอมบี้นี่นะแพน วี เอส ซอมบี้ อือสปอนบ๊อบนี่นะ อืมยากอยู่ยากอยู่ ซันต้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ เออเอ้าโดนเฉย อืมนิดเดียวเอง เฮ้ยเกือบ โอ้ อือ เอ้าเฉย โห อืม มันดูเหมือนจะง่ายแต่ก็ยากนะครับ โอเค ลิฟต์เสียเหรอ โอ้โห เออ อุ้ยลงมาก็เจอพอดี อื้อ เฮ้ย ไม่ซื้อ มา เอ้าโอ้โหนิดเดียว นิดเดียวเอง มาใหม่มาใหม่อืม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  กระดึบ อึบ แห่ ยู เอฟ โอ โอ้วัวมันจุดเยอะมาก โอ้ เอาโดนโดนลำแสง ยู เอฟ โอ ได้ปะเนี่ย สงสัยไม่ได้ โหด หรือว่าห้ามโดนวัว ไม่โดนดีกว่า เออ อะไรอะ อวกาศ โอ้เอเลี่ยน เออ นี่อะไรเนี่ย โอ้โห ห้องเรียนโอ้โห อือเอ้าโอ้โห อืม มา อืบ อ่ะ เออ อืม เออ เออ ตายแล้วตายอีก เออ ยาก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 โอ้ ด่านมันยาก ดึบ ดึบ จังหวะนี้แหละ เอ้าโดนตรงนี้ไม่ได้อีกโอ้โห อย่างยาก เออ เรียบร้อย อืมไพ่ไพ่ไพ่ เป๊ปซี่ อะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มามามายังมีจังหวะยังมีจังหวะ เรียบร้อย โชว์เหรอ โอ้โห ทำไมมันชอบกินสับปะรดนักหนาเนี่ย โอ้ ตายลายเลย เฮ้ย โอ้โห ต้องเล็งให้ดี ต้องเล็งให้ดี เล็งเล็งเล็งเออเรียบร้อย แตงโมอีกแล้วเหรอ เหมือนเจอไปแล้วนะ สบาย ยังมีอีกเหรอ โอ้ แตงโมอีกแล้วเหรอ Evil Watermelon โอ้ โอเค สบายสบาย โอ้ โอ้โห โหมันลงไวมาก โอเคเรียบร้อย F N A F Five Nine at Freddy เออไม่กล้าลง มา เอาเฮ้ย น่าจะห้ามโดนกล้องวงจรปิดด้วยนะ เออนิดเดียว พึ่ง อืบ ตึ๊บ อื้อ โอเค Slender Man ลงท่อ ลงท่อไปแล้วก็ เอ้า อือหือ นิดเดียวแท้ๆ เอาโดนพื้นไม่ได้ เฮ้ย นั่นมัน noob noob ซ้อน noob ซ้อน noob ซ้อน noob ที่มี noob อยู่ข้างหลัง อื้อ กัมมันตรังสีรั่วไหลหมดแล้วเนี่ย ข้างล่างอะไรขยับขยับอ่ะ โอ้ แล้วก็อยู่ห่างจากตัวถังไว้ โอ้โห แห่เราตาย เนี่ยนูบอย่างเยอะเลยอะ ตลกดี เอ้า นี่คือบ้านสกปรกมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเนี่ยนูบเยอะมากจนผมไม่รู้แล้วเนี่ยว่าใครตัวจริง เกือบไป เกือบ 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 โอ้ นิดเดียวเองอะ เทคนิคแห่งการพึ่งโชค พึ่งโชค หุ้ย หุ้ย เอ้ย เอ้ย แอบ โหโห ใช้ได้อยู่ด่านนี้ อือ ทำไมเขาไปไวจังเลย เขาเล่น Expert Mode หรือเปล่า เอาตายอีกอะ หืม ทำไมเราต้องล่วงมาเจอกับของแบบนี้ เฮ้ย ตัวอะไรน่ะ โว้ แกล้งกันนี่นะ มองอัด อมองอัด อมองอัดจืเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหม วืด แหม เอ้า โดนเฉย อือหือ ยากอยู่ ยากอยู่ด่านนี้อย่างยากเลย โอ้โห เรียบร้อย วัฟเฟิล เวิลด์โหโห ฮะ อี อะไรอะเขาวงกต เขาวงกตเหรอ หืม ต้องรีบไปต่อต้องรีบไปต่อต้องรีบไปต่อ เออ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 เอ้ยโอเค สำหรับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับอย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลี